สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับนะครับ ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Super Model Networks ข้างๆของเราเนี่ยนะครับเซเลบนะครับของชาวเหนือมารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้นะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีเจ้า ดรน้องเจ้า
ด้านข้างนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ วัชรีวรรณศรีค่ะ
ด้านข้างนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ เยาวมานวัชระเรืองศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ นินิติพรฮัมสเตดค่ะ
นะครับดรน้องครับวันนี้นะครับมาในงานของชาวเหนือนะครับ
เจ้า
มันจัดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็วันนี้นะคะ เนื่องจากดิฉันเป็นคุณแม่เป็นคนพะเยาคุณพ่อเป็นลูกเป็นเขยพะเยานะคะ
ครับ อ๋อ
แล้ววันนี้ท่านเยาวเรศชินวัตรนะคะซึ่งเป็นท่านประธานของ
ครับ ครับ
สมาคมชาวเหนือ
ครับ
ก็ได้ให้เกียรติเชิญมาร่วมงานค่ะ
อ๋อนะครับ อยากจะให้ชาวเหนือนะครับ
ค่ะ
เติบโตยังไงกับสมาคมนี้ครับ
ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ร่วมมาเป็นสมาชิกแล้วก็มาช่วยงานของชมรมชาวเหนือต่อไปนะคะทุกๆปีนะคะ
ครับ ครับ อยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของชมรมชาวเหนือบ้างครับ
เป็นกรรมการสมาคมชาวเหนือค่ะ มาช่วยงานคุณเยาวเรศสมัยนี้
ครับนะครับถือนะครับด้านข้างอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของชาวเหนือบ้างครับ
ค่ะ
ก็ <laughs> ก็ดีใจด้วยที่ได้มาร่วมงานนะคะเอ่อก็
ครับ <laughs> นะครับวันนี้ดีใจนะครับเราได้มานะครับทำงานนะครับกับชมรมชาวเหนือแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นนะครับผมรู้สึกว่าเป็นดาวเต็มไปหมดผมด้อยไปเลยนะครับยังไงนะครับหวังว่าพี่ๆนะครับเซเลบทุกท่านคงแวะไปเยี่ยมกับสตูดิโอของ Super Model Network บ้างนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบ